รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาจนได้ครับ ลูกปลาสวายครับ
แสดงว่าลูกฝูงลูกสวายที่ขึ้นริบหลบริบหลบ
ครับ ตาดาวแล้วครับ เอ สมาชิกกลุ่มจาก พระประแดงนะครับ เอาแล้วครับ โอ้ เจอกันนายาครับ เนี่ย
ยี่สกครับยี่สก
ยี่โศกยี่โศกไข่
จะต้มแล้วก็จะลาบด้วยครับ
นี่
นี่
จำได้ใครเอ่ย
สวัสดีนะครับ
นี่นะครับ
สวัสดีนานาด้วย
ครับ
สวัสดีดำนานะครับ
ไปต้มยำ
วันนี้ต้มยำครับ
บ่อพาพอเพียงครับ
วันนี้อยู่ที่บ่อพาพอเพียงนะครับ
สวัสดีครับ พี่ๆนานาครับวันนี้ป่ามาตกป่านะครับ ว่างแล้วครับ ว่าจะได้มาตกป่าได้แต่ละทีแล้วครับ โอ้ทั้งทำโอนะครับทั้งติดงานกฐินนะครับ ที่แล้วมากับติดงานกฐินนะครับ วันนี้ไปพี่นานามาตกป่านะครับ มาสว่าหากินนะครับ จุดหมายเดิมนะครับต้นหมะฮมนะครับ วันนี้นัดกับ FC มาอานะครับ FC ครับ นานานะครับในกลุ่มนะครับนี่ครับ โลกใบ เล็กๆของคนรักกันตกปลาครับโลกใบเล็กของคนรักกันตกปลานะครับเปิดเสื้อใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปพ่อใหม่กันนะครับแบตกับลมไปเจ็ดร้อยแล้วครับ นี่ครับ ลงเบส3คันนะครับหมายต้นมะรุมนะครับ เดี๋ยวสักพักนะเก้าอาจจะตามมานะครับสายๆนะครับแล้วก็น้าบัตนะครับน้าดาวครับน้าดาวก็มาจากพระประแดงพุ่นนะครับ โอ้ป่าขึ้นดีขนาดเลยครับผมครับเห็นป่าบ้อนนะครับ แต่วันนี้ป่าใหญ่แบบเข้าครับน้ำกับบะไหลนะครับน้ำนิ่งครับโอ้บรรยากาศดีนะครับ พี่นะครับน้ำเดือดแล้วครับ เมื่อกี้ไปสืบดูแล้วครับลูกปลาดุกครับลูกปลาดุกลูกปลาสวายครับรถบ่อครับนี่ครับน้ำเดือดเลยครับ เป็นลูกปลาดุกนะครับลูกปลาดุกลูกปลาสวายนะครับน้ำเดือดเลยครับนี่ครับ ลอยมาครับไออาหารเม็ดนะครับสงสัยรถจากบ่อนะครับ หรือไม่เมื่อคืนลอยกระทงครับ เขาอาจจะมาปล่อยนะครับ เอาครับ ทีมงานมาถึงแล้วครับ นะครับโลโก้เสื้อโลโก้กลุ่มนะครับ เอาครับมาอีกตัวหนึ่งครับนี่ เขียวปี๊ดเลยครับ ขอดูหน้าหน่อย ไม่เห็น
เดี๋ยว
ไม่เห็น
ไหนล่ะ
นี่ดูหน้าหน่อยเนี่ย
วันนี้นะครับเอา
เดี๋ยวเราไปหาแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับ แอดมินกลุ่มนะครับ ตอนนี้จะมาแห้วแล้วกันครับผมลง2 ชั่วโมงแล้วครับปาล์มแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับมาเก้า
ดีครับ
ครับผม
มาครับเพิ่งมายังไม่เปลี่ยนข้าวยังไม่
กำลังแต่งนะครับกำลังแต่งกำลังตกแต่งอยู่ครับ สงสัย
อุปกรณ์เพิ่งเตรียมครับผม
ใหม่เดิมนะครับ นี่นะครับ ปกติหมายนี่เป็นหมายหมานนะครับ ดูลูกสวายขึ้นเต็มนะครับ ครับ นาดาวมาขอบอนะครับ
ครับ
ครับผมนี่ครับเสื้อสวยๆนะครับ
มือใหม่ครับ มือใหม่ครับมือใหม่
หาดูลูกสวายครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่กินเบ็ดครับ น้ำเดือดเลยครับลูกสวายนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตะเพียนนะครับ น่าจะหลุดบ่อครับ ลูกปลาสวายครับ นี่ครับ
ตัวแรก
มาจนได้ครับ ลูกปลาสวายครับ
ปลาสวาย
โอ้ยแสดงว่าลูกฝูงลูกถวายที่ขึ้นลึบลับลึบลับ
นี่ครับ ตาดาวแล้วครับ สมาชิกกลุ่มจาก
โอ
พระป้ระแดงนะครับ
ที่ขึ้นเป็นฝูง
นี่
แรกครับผม
ครับ
ดัง
นี่ครับ
ปลาหมานตัวแรก ในกระชัง
นาดาวเอาแล้วครับ <laughs> ช็อกเกอร์
แข็งหลังแล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนบ่อครับ จากหมายธรรมชาติ
นั่นนู้นเนี่ย
มาแอดนายาครับ
ทำต้มกับลาบ
ต้มกระลาบ อันนี้กับแก้มนะครับเชฟใหญ่ของเรานะครับ
แต่นี่เขาเนี่ยสาวๆเขาจะต้มอย่างเดียว
อ๋อ
ทางนี้ต้ม
ต้มให้มันเล่นคอเนาะซดน้ำ
สดน้ำสดน้ำสดน้ำ
กินตำบะฮุงแล้วพี่น้อง สวัสดีครับนะหมานมั้งครับ
หมาน
หมานนะ
หมานสายแว้น
หมานสายแว้น
หมานจนเหนื่อยโอ้ยจะหมานเลย
เอา
เอาเปลี่ยนเหยื่อให้แล้วนี่
เจอเจ้าพ่อ1 นาทีเป็นไง1 นาที
โอ๊ย ผมจะเป็น1 ปีอยู่แล้ว
อ๋อจะเป็น1 ปีอยู่แล้วอ๋อ
ต้องให้คนนู้น
เราได้คนนู้น
คนนู้นของจริงที่ส่ง
จริงให้ส่ง5 ตัวแล้วครับ สวัสดีครับนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับเจ้าของเหยื่อนะ1 นาทีนะครับ หมานครับ1 นาที
กิโลนะ
โอ้หายตัวน้อยกว่า
สวัสดีครับ
นินตัวนึง
กับกิโลนะอ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะหมานไหมครับ สวัสดีครับผม หมานเนาะ พอได้กับข้าวแล้วครับผม นี่ที่งำเดินครับ
ทีมงาน ก็คือ
จะมีน้าดาวครับ เดี๋ยวจะมีอีกท่านนึงครับจำได้เปล่าท่านเนี้ยใครเนี่ย จำคนนี้ได้เปล่าครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC นะทุกท่านด้วยครับ
ดูแล้วไม่น่าสู้ดูแล้ว
รู้ว่าใคร
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
หล่อเหมือนเดิมครับหล่อเหมือนเดิม แอบมาสมทบครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เดี๋ยว
พี่พิษ
เอาหน่อย หน้าตาอะไรเหยื่ออะไร
1 ปี
เฮ้ย1 นาทีดิ
1 นาที
นี่ครับกับลาบปลา
ลาบปลา
ลาบปลาข้าวเหนียวครับ
ยี่สกครับ
ยิโสครับแซ่บๆนะครับโอ้หนูน้อยครับอนาคตไกล
เดี๋ยวเรียกน้าบาสแล้วก็ น้าดาวหน่อยเรียกขอถ่ายรูปรวมหน่อยก่อนนะบูจะกลับ
โอเค เดี๋ยวตัว
ทำจนเสร็จไม่ถ่ายคลิปดู
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับลาบขอนแก่นเนาะ
ลาบขอนแก่นลาบขอนแก่น
นี่ลาบขอนแก่นครับ
ขอสูตรได้ไหม
ได้
ลาบขอนแก่น
ได้ แล้วมีต้มด้วยมีต้ม
มีต้มด้วยครับ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ที่ละ
นี่ครับใกล้ทีครับ บรรยากาศร้านนะครับกันเองครับ
กันเองกันเอง
กันเองครับไอ้บ่อพอเพียงนะ
พอ
บ่อพอเพียงซอยมูลนิธินะครับมาสุดซอยแล้วครับ
อะไรเมีย จะบ่น
นี่ครับ
ฮะ เดี๋ยว
หนุ่มน้อย1 นาทีเอาแล้วครับ โอ้ มาทางนี้ทางนี้โอ้ทำไม โอ้ แสดงว่าหลุดแล้ว1 นาทีมาแล้วครับ1 นาทีพ่อหนุ่ม
ยอดยอด
พ่อหนุ่มมาหาน้าหน่อย นี่ครับน้องพีทครับน้องพีท1 นาทีนะครับ
สุดยอดครับจ้า
โอ้โหนี่ครับดุกไซส์งามๆนะครับ เป็นไงครับน้าลอย
ตกเองแต่ไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหล้าง
พีทเลยครับ นี่ครับ ดุกไซส์งามๆเลยครับ เหยื่ออะไร1 นาทีวะครับ
1 นาทีครับผม
โอ้เหยื่อนาทีฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ไอ้การันตีความแซ่บเลยครับ
แม่หลังจากนั้นลอยตกทั้งวันไม่ได้
นี่หลังจากน้าลอยตกทั้งวันไม่ได้นะครับ1 นาทีออกฤทธิ์
น้าลอยผมน้ำสำเร็จแล้วนะฮะ
สุดยอดครับขอบคุณครับจากบรรยากาศที่ว่าไอ้มาบ่อนะครับแต่ว่าบ่ได้เน้นเรื่องปลานะครับ
ปลาบ้านไก่เนาะ
ครับเขาเน้นเรื่องไอ้มิตรภาพครับอันนี้กับผู้สนับสนุนนะครับ
ผมนึกว่า
นัชเน่นะครับ เหยื่อ1 นาทีนะครับ
ฟิชชิ่งแมนครับผม
ครับผม ไอ้นัชเน่ฟิชชิ่งแมนแล้วก็นาโอครับโอริโอครับจากช่องโอริโอออกัสนะครับน้องออกัสโอริโอครับ แล้วก็นี่ก็มีแอดมินของนายานะครับ แล้วก็มีนาเก้านะครับ
สวัสดีครับผมขวัญเรา
แล้วก็ จะมีนันนนท์นะครับ แล้วก็ไอเซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับแล้วก็ทีเด็ดของงานนะครับจะมีน้องนะครับน้องอย่างครับ
น้องพีครับผม
น้องพีชนะครับจากเหยื่อ1 นาทีนะครับ1 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีแอดมินของเรานะครับจาก สระบุรีนะครับ นัดลอยนะครับนี่ครับชมหน้าของนัดลอยนะครับ
ผมอนุญาตนะฮะถ้าปลาไม่กินสามารถเปลี่ยนเป็น1 ปีได้นะครับ
เอาไข่เข้ามาเนี่ย
ไอเหยื่อนั้นยืน1 นาทีนะครับของน้อง
ถ้าปลาไม่กินก็เปลี่ยนเป็น1 ปีได้ครับผมอนุญาตแล้วผม
อนุญาตแล้วครับนะครับแต่ว่าการันตีนะครับว่าเหยื่อนี้กินดีครับ ขอฝากด้วยนะครับนี่ก็ส่วนบรรยากาศของเรานะครับ นานานะครับ ต้องขอบคุณนะครับ
เมื่อกี้ยังแซง
ที่สนับสนุนกันมานะครับ นี่ครับนี่ครับ
หนึ่งคือรักตกปลา
ครับผม
คือรักสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับผม
ถ้ารักสิ่งแวดล้อมผมสนับสนุนตลอด
ครับ
เกี่ยวไปเลยหนึ่งชุดฟรีๆครับผม
ครับผม
โอริโอ
โอริโอ
แล้วก็ นี่ครับ กลุ่ม โลกใบเล็กของคนรักตกปลาครับผม
ครับผม
เหยื่อให้เลยหนึ่งชุดฟรีๆถ้าคุณรักตกปลาคุณรักสิ่งแวดล้อม
ครับผม ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
ครับ
นะครับผม
เก็บภาพที่คุณไปตกปลาไว้แต่ละหมายคุณเก็บปลาก็คุณตกปลาหมายไหน
นี่ครับ
คุณเก็บภาพไว้คุณไปเก็บขยงขยะคุณเก็บไว้เลยเดี๋ยวผมจะมอบเหยื่อให้คุณเอง
ครับผมสำหรับพี่ๆนาๆนะครับ
อยู่3 ท่านครับ ที่อยู่ในใจผมแล้วที่ผมจะมอบเหยื่อให้อีก ในกลุ่มนะผมจะมอบเหยื่อให้อีก3ท่านครับผม
แต่ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน
ยังไม่บอกผมอุบไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะโพสต์ในกลุ่มอีกที
ครับผม
โอเค
ตามดูครับผมว่าจะเป็นใคร
ล องติดตามโอ้เนจ๋าดูนะว่าเป็นใคร
ครับ
ตามดูครับว่ากลุ่มเรากลุ่มนี้ก็คือว่าใครจะได้เหยื่อ รางวัลนี้ไปอีก 3ท่าน
ปลาหมอ
เสื้อแล้วครับฝากเสื้อแล้วครับเสื้อสวยๆของกลุ่มเราครับ
ฝากเสื้อเลยนะโอ้ฝากเสื้อเลยถ้าใครอยากได้เสื้อว่าไง
เนาะ ถ้าใครอยากได้เสื้อหรือว่าอยาก ผมไม่จะเป็นว่าต้องการอยากได้เสื้อนะ ผมจะเป็นว่าถ้านาๆอยากเข้ากลุ่มก็ สามารถแอดเข้ากลุ่มได้ก็คือโลกใบเล็กๆของคนรักตกปลา สามารถพิมพ์เข้าไปได้ใน Facebook ค้นหาในกลุ่มไปเลยว่ากลุ่ม โลกใบเล็กของคนรักตกปลาก็มันจะขึ้นมาโชว์ให้นาๆได้รับ เห็นแล้วก็สามารถกดเข้าไปร่วมกลุ่มได้ก็กลุ่มนี้ก็สามารถที่เป็นว่า
ขอบคุณมากที่ติดตาม
รักในการตกปลา
ติดตาม
รักในการในกิจกรรมทุกอย่างในเรื่องของการตกปลา
ดูนะไลฟ์สด
ออกหมาย ตกปลามีเฟซมีบุ๊กมีทุกอย่าง
FC ของผมก็มีคนมีผู้ติดตามตลอด
นะลงได้ ก็คือ สามารถติดตามได้ในกลุ่มของเรา
โยโย่ กับชีวิต
ก็คือกลุ่มของเรา เป็นกลุ่มที่
เดี๋ยวพาตกปลาทะเล
เขามาซื้ออยู่
นะครับคลิปต่อไปครับคลิป
แล้วก็ พา
ซื้อได้
รัก กันหาหิว
ฮาเฮ
บ้าบอทุกอย่างมีครบครับ
บ้านผม อย่าง
ใน
กับว่าข้าว
ผม
กลุ่มนี้
ทำให้กินได้ทุกแบบนะครับ
ครับผม
ก็
ซื้อผมตรง150
สามารถตามติดตามได้ผมว่าในกลุ่มนี้เป็นเพราะอะไรก็เป็นณนนท์ก็เป็นในกลุ่มอยู่แล้ว
นานุครับอันนี้นานุครับผม
นานุเป็นแอดมินกลุ่มอยู่แล้ว
ครับผม
ก็สามารถติดตามได้กับนานุแล้วกัน
ถ้าไม่ไปปุ๊บเราก็ไม่ได้ออกมาอีก
ก็ผมก็ขอฝากให้ด้วยกันว่า
มีสาม
รักตกปลารักสิ่งแวดล้อมครับผม
ผมเป็น
ครับผมขอบคุณนะโอครับ
ครับผมครับ
โอเค
กับขอบคุณเดือนหนึ่งนาทีของนักเสน่ห์ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับ